สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิดนะครับ วันนี้ ผมจะ พาเพื่อนมารู้จักกับเจ้าตัวแอปพลิเคชันของทาง Yamaha นะครับ ก็คือเจ้าตัว Yamaha Y-Connect นะครับ ตัวนี้ จะเป็นแอปพลิเคชันที่ เชื่อมต่อเจ้าตัวสมาร์ทโฟนกับเจ้าตัว โทรศัพท์มือถือของเพื่อนนะครับ เจ้าตัว Y-Connect ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมดตอนนี้นะครับ จะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่นอ่า Aerox Aerox แล้วก็เจ้าตัวอของ NMAX นะครับ ที่หลักๆแล้วที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัว XMAX ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่า XMAX สองพันยี่สิบสอง จริงจะมีตัว Y-Connect อยู่ในตัวรถหรือเปล่านะครับ ส่วน เจ้า Y เจ้าตัว Y-Connect ตัวนี้ มีอะไรบ้าง แล้วก็มีหน้าที่ยังไงใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนอื่นเลยเมื่อเพื่อนๆทำการซื้อ รุ่นที่มี Y-Connect นะครับ เพื่อนๆก็ต้องเชื่อมต่อตัว Y-Connect เข้ากับตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้จะเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธนะครับเพื่อนๆในระยะ ที่สามารถเชื่อมต่อได้อยู่ได้ก็คือในระยะ สิบ เมตร ระยะ สิบ เมตรนะครับ ระหว่างตัวรถกับโทรศัพท์มือถือนะครับ จะอยู่ในรัศมีการเชื่อมต่อนะครับ แล้ว เชื่อมต่อแล้วใช้อะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ จะมี ฟังก์ชัน ของตัว Y-Connect ตัวนี้ทั้งหมด แปด แปด ฟังก์ชันนะครับเพื่อนๆ แปด ฟังก์ชัน มีอะไรบ้างเดี๋ยวช่างกิจจะ มาเล่าให้ดูนะครับ ฟังก์ชันแรกเลยนะครับ ฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับของเจ้าตัว Yamaha Y-Connect ตัวนี้นะครับ จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือน เมื่อมีสายเข้า ถ้าเพื่อนๆเชื่อมต่อกับตัวรถเนี่ย โทรศัพท์มือถือของเพื่อนเวลาเพื่อนๆขับรถใช่ไหมเพื่อนๆโทรศัพท์ก็จะอยู่ในกระเป๋า แต่เมื่อมีสายเข้าหรือมีข้อความมีอีเมลเข้านะครับ บนหน้าหน้าจอเรือนของ อ รถเพื่อนๆมันจะมีตำแหน่งบอกนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเออมีสายเข้ามีข้อความเข้านะครับ จะขึ้นโชว์บนหน้าจอเรือนไมล์ของรถของเพื่อนนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นการแจ้งแจ้งเตือน การบำรุงรักษานะครับ ก็คืออรถเพื่อนๆถึงเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือยังอย่างนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนสายพานต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถดูในโทรศัพท์ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วอยู่ในเรือนก็มีให้ดูนะครับจะจะมีโชว์เหมือนกันแต่เหมือนมันจะขึ้นสองที่นะเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆดูด้วย ในโทรศัพท์มือถือแล้วก็ตรงหน้าจอด้วยนะครับ ส่วน ฟังก์ชันที่สามนะครับ จะเป็นการแจ้งเตือนเครื่องยนต์มีปัญหา ถ้าอยู่ใน Y-Connect เขาก็จะเตือนว่าตอนนี้รถเพื่อนๆมีปัญหา มี เกิดอะไรขึ้นสักอย่างแล้วที่มีปัญหาที่มีการแจ้งเตือนนะครับ ส่วนถ้าเป็นอยู่ในตัวเรือนของของรถเพื่อนๆนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น รูปไฟเครื่องโชว์ใช่ไหมครับ นั่นคือการแจ้งเตือนว่ามีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่สี่ก็จะเป็นการแสดง มาตรวัดต่างๆของปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลือง ก็เหมือนกับยก ตัว เรือน ที่อยู่บนรถนะครับ เข้ามาอยู่ในมือถือนั่นเองนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่สี่ ก็จะแสดงมาตรวัด ความเร็วสมรรถนะต่างๆที่เพื่อนๆขับนะครับ ก็จะเหมือนกันก็จะยก ตัว เรือนไมล์เข้ามาอยู่ในโทรศัพท์ของเพื่อนนะครับ ส่วน ฟังก์ชันที่หกนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันแสดงตำแหน่งจอดล่าสุดนะครับ ที่เพื่อนๆเชื่อมต่อกับเจ้าตัวรถนะครับ หมายถึงว่าเขาจะแสดงแค่ตำแหน่งจอดล่าสุดนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเพื่อนๆอยู่กรุงเทพแล้วจะสามารถมาดูรถว่าอยู่อุบลวิ่งไปถึงไหนไม่ใช่นะครับ ตัวนี้มันจะมีรัศมีจำกัดของมัน เพราะว่ามันเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธนะครับ ฟังก์ชันที่เจ็ด ฟังก์ชันที่เจ็ดก็จะเป็นการแสดงอันดับการขับขี่นะครับ อันดับการขับขี่ ตัวนี้ มันจะแสดงเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันจะเปรียบเทียบกับผู้ขับขี่ทั่วโลกนะเพื่อน เออ ตัวนี้มันจะเปรียบเทียบกับผู้ขับขี่ทั่วโลก หมายถึงว่า ทั้งแบบว่า เออ เพื่อนๆรถเพื่อนๆวิ่งได้ ทั่วโลกเนี่ยรถรุ่นนี้วิ่งได้เยอะที่สุดแล้วคือรถคันของเพื่อนอะไรประมาณนี้ หรือว่าประหยัดน้ำมันที่สุดทั่วโลกของรุ่นนี้คือคันของเพื่อนๆที่ขับอะไรประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันที่เจ็ด ส่วนฟังก์ชันที่แปด จะเป็นช่องทางการติดต่อกับทาง Yamaha นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่ง ในแอปได้เลยนะครับ ข้อความก็จะไปถึงฝ่าย เรียกว่า บริการของทาง Yamaha เลยนะครับ จะทำให้เพื่อนๆสะดวกมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆอา อาจจะเออนำ ไอ้ตัวนี้ไปประกอบในการตัดสินใจที่เพื่อนๆจะซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่า มันก็มีราคาที่แตกต่างกันกับจากรุ่นที่ไม่มีนะครับ เพื่อนๆที่คิดว่าเออ น่าจะมีประโยชน์ก็ ถือว่า สามารถซื้อได้เนาะแต่ เพื่อนๆที่คิดว่าไม่มีประโยชน์ก็มีรุ่น ที่ไม่มี Y-Connect นะครับ ก็ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนช่างกิดแล้ว ผมคิดว่า ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ <laughs> ใช่ไหม ผมว่า ผมไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ดีนะ ผมไม่ได้ว่า Yamaha Y-Connect ไม่ดีนะครับ มันก็อาจจะดี แต่ ด้วย มุมมองของช่างกิจอะถ้าช่างกิจขับมอไซค์อะ เฮ้ย จะต้องไปดูในโทรศัพท์ด้วยเหรอวะ เออ ใช่ไหมเพื่อน แต่ Yamaha เขาก็ พยายามนำเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เข้ามาอยู่ในตัวรถให้มากที่สุดนะครับ ก็เป็น ความพยายามและเป็นผู้นำในเทคโนโลยีของกลุ่ม automatic นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจซื้อเจ้าตัว รุ่นที่มี Y-Connect หรือไม่มี Y-Connect นะครับ ฟังก์ชันหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆตัดสินใจดูว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่เพื่อนๆจ่ายไปหรือเปล่านะครับ ประกอบการตัดสินใจซื้อต่างๆสำหรับคลิปนี้ช่างกิจก็แวะมาให้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ